คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาอนุมัติให้เราสามารถเอาค่าใช้จ่ายในการติดโซลาร์รูฟท็อปที่บ้านเนี่ย 200,000 บาท มาหักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้แล้วครับ
เงื่อนไขหลักๆเลยนะฮะ มีอยู่ 4 ข้อ ข้อแรกเลย สิทธินี้เนี่ยสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่สำหรับบริษัทหรือห้างร้าน ข้อ 2 ระบบโซลาร์ต้องเป็นแบบ on grid ก็คือแบบที่ต่อกับสายส่งของการไฟฟ้านั่นแหละ แล้วก็ขนาดต้องไม่เกิน 10 กิโลวัตต์ peak ซึ่งก็เป็นไซส์มาตรฐานสำหรับบ้านส่วนใหญ่อยู่แล้ว ข้อ 3 อันนี้สำคัญ ของทุกชิ้นต้องเป็นของใหม่แกะกล่องเท่านั้นนะครับ ห้ามเป็นของมือสองนะ และข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องมีใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกกันว่า e-tax invoice แบบเต็มรูปแบบเอาไว้เป็นหลักฐาน
จะเริ่มมีผลอย่างเป็นทางการเลยนะฮะ หลังจากที่เขาประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็ให้เวลาเรายาวๆเลยครับ สามารถติดตั้งแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ไปจนถึงสิ้นปี 2571
เขาคาดกันว่ามาตรการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบได้กว่า 20,000 ล้านบาทเลยนะฮะ แล้วก็ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เยอะมาก เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้เป็นล้านๆต้นเลย แถมยังประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มหาศาลถึง 585 ล้านหน่วยต่อปี
เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk24